ครับวันนี้ก็ผมเรืองไกร ลีกิจวัฒนะนะฮะก็แถลงข่าว นะครับที่พรรคนะครับวันนี้ นะครับสืบเนื่องจากการนะครับการที่ได้ติดตาม การทำงาน แล้วก็ศึกษาแนวทางการใช้อำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระอย่างเช่นปปช.ชุดปัจจุบันเนี่ยนะฮะ นับจากที่คณะปฏิวัติ เมื่อปีสี่เก้าได้แต่งตั้งมานั้นเนี่ยนะครับก็คง มีหลายส่วนในสังคมนะครับ นั่นคือผู้ที่มีหน้าที่ติดตามพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับก็คงจะเห็นได้ชัด นะครับว่าปปช.ชุดนี้นะฮะ ทำงานอย่าง นะฮะ คลุมเครือมีการพิจารณาความไม่กระจ่างชัดหลายเรื่องเนี่ยเป็นที่คลางแคลงสงสัย ของสังคมนะครับจนเกิดเป็นคำครหา ต่อความ เป็นกลางของปปช.ชุดนี้นะครับก็คือว่าคลางแคลงความเป็นกลางก็คือ สงสัยว่าเอ๊ะจะไม่เป็นกลางหรือเปล่า นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับเรื่องที่เกิดล่าสุด การที่ปปช.เร่งพิจารณา โครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาล ท่านนายกยิ่งลักษณ์ อย่างเร่งรีบนะครับลุกลี้ลุกลน นะครับจนผิดสังเกต ซึ่งก็ไม่ได้เหนือความคาดหมาย ของ ประชาชนโดยทั่วไป นะครับใครที่ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถเปรียบเทียบได้ว่าการตรวจสอบของปปช.เนี่ยนะครับ ตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วคือสมัยของพรรคประชาธิปัตย์ กับรัฐบาลปัจจุบันก็คงจะคาดเดาได้ว่าการพิจารณาของปปช.ใน สัปดาห์สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์หรือวันที่ใกล้เคียงเนี่ยนะฮะ ได้แม่นยำพอสมควร นะครับ ไม่ต้องอาศัยหมอดูหรอก นะครับ แม้แต่ผมเองก็ฟันธงได้ นะครับว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยนะครับ จะถูกชี้มูลความผิด นะครับ แบบผิดๆจากปปช.ชุดนี้ ทั้งที่มีการพิจารณามาเพียงประมาณสองเดือน นะครับจริงๆมันก็ประมาณเรื่องแรกก็ยี่สิบเอ็ดวันจากยี่สิบแปดมกราถึงสิบแปดกุมภาพันธ์แล้วก็ถ้าจะมาสัปดาห์หน้าก็ร่วมสองเดือน นะครับ ทีนี้ การที่สามารถแจ้งว่า ฟันธงได้เนี่ยนะฮะก็มาจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะฮะและเหตุผลที่ได้ติดตามดูพฤติกรรม นะฮะของปปช.โดยพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยสอดรับกับเป้าหมายสำคัญนะครับ ที่พี่น้องประชาชนก็คงจะนะฮะเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งก็คือว่า มีกระบวนการสั่งการจากมือที่มองไม่เห็นหรือไม่ เนี่ยที่ใช้หลายๆเรื่องผ่านองค์กรอิสระต่างๆแม้กระทั่งองค์กรตุลาการ นะครับซึ่งอาจจะเป็นขั้นตอนปฏิบัติเนี่ยสรุปได้สักสามขั้นตอน นะครับเช่นสร้างเรื่องให้ร้อง นะฮะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองก็คือวางแผนให้ฆ่า นะครับอันนี้คือฆ่าโดยกระบวนการทางการตัดสินนะครับแล้วก็สามก็คือสั่งการฆ่าก็คือ มีการชี้มูลมีการวินิจฉัย นะครับนี่วิธีการลงมือฆ่ารัฐบาลหรือนายนายกรัฐมนตรีเนี่ยดังกล่าวเนี่ยก็คงเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ชอบคือนายกรัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ใช้วิธีแบบ คลาสสิกแบบไทยๆนะครับก็คือการชี้มูลความผิดเช่นโดยปปชนะครับแล้วก็พยายามที่ส่งเรื่องนี้ให้สวที่กำลังจะเลือกตั้งวันพรุ่งนี้กับบวกกับชุดใหม่ก็มาเนี่ยโหวตถอดถอนต่อไป นะฮะทั้งทั้งที่กระบวนการตรวจสอบยังมีความเคลือบแคลงน่าสงสัยอยู่มากนะครับ ว่ามีการดำเนินการมาอย่างถูกต้องเป็นธรรมสุจริตโปร่งใสอย่างไรหรือไม่ นะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้ายังมีความพยายามที่จะชี้มูลความผิดแบบมีธงเช่นนี้และขาดความโปร่งใสเนี่ยนะครับ มันก็เป็นปัญหาว่าคำชี้มูลเนี่ยนะครับจะเป็น ดาบสะท้อนกลับไปถาโถมกลับไปยังปปช ทั้งเก้าคนยิ่งกว่าคลื่นสึนามิ หรือไม่นะครับซึ่งระยะเวลาก็คงจะตามมานะครับทั้งนี้เนี่ยก็อยากจะเรียน ผ่านสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชน นะฮะว่า เราควรจะพิจารณา การดำเนินงานของปปชที่มีความผิดปกตินะครับอย่างเห็นได้ชัดมีความเร่งรีบ มีความลุกลี้ลุกลน นะฮะทำให้กระบวนการต่างๆที่ต้องดำเนินการอย่างละเอียดรอบคอบเพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่ายนั้นเนี่ย ขาดหายไปทำให้เกิดข้อผิดพลาดอย่างมากมาย นะครับแต่ก็ยังนะฮะเดินหน้าตามธงโดยไม่ยึดหลักความถูกต้อง ซึ่งก็เชื่อได้นะครับผมก็เชื่อว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับ ถ้าปปชยังดำเนินการต่อไปนะครับ ก็เสี่ยงต่อการนะ โดนนะมุมแรง ย้อนกลับมา ทำร้ายปปชเอง นะครับอาจจะเข้าตำราของศรีปราบเนี่ยนะครับที่ พูดกันว่าคนบอกผิดท่านประหารดาบนั้นคืนสนอง ความผิดปกติของปปชนะครับก็ มีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง นะครับคำร้องของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับพวกเนี่ย นะครับ นำรายชื่อสสที่ลาออกไปแล้วที่ไปอยู่กับกปปสเนี่ย มีอยู่หกคน ชัดเจนว่าลาออกในลายมือชื่อก็เขียนว่าลาออก ไม่ได้ถอดถอนแต่ว่ารายชื่อยื่นไปที่ปปชนะมายุงลงอยู่ในคำร้อง ย่อมทำให้คำร้องดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับสอง คำร้องของนายอภิสิทธิ์กับพวกเนี่ยนะครับ ยังผิดกฎหมายปปช มาตราหกสิบเอ็ดอย่างชัดเจน นะครับคือไม่มีการระบุให้ครบถ้วนตามที่กฎหมายปปชกำหนดเรื่องระบุชื่อที่อยู่อายุหมายเลขบัตรประชาชนวันที่ลงลายมือชื่อนะครับ สาม หลักฐาน การกล่าวหานายก มีเพียงสี่สิบเก้าแผ่น นะครับในรอบแรก นะครับ และมีความไม่สมบูรณ์มีข้อพิรุธมีความผิดปกติแต่ก็ยังฝืนทำมาพอมีการทักท้วง ก็เอาสีข้างเข้าไถเข้าถูแถไปนะครับว่าพยายามจะดำเนินการต่อไป สี่ เอกสารในสี่สิบเก้าแผ่นปรากฏเอกสารที่เป็นตัวเลขปิดบัญชีของนางสาวสุภา นะครับรองปลัดกระทรวงการคลังนะครับ ที่คิดว่าเป็นหลักฐานเด็ด แต่ปัญหาก็คือว่าหลักฐานที่ปรากฏนั้นมีรายงานทางราชการซึ่งคุณสุภาลงทั้งสองครั้งเนี่ย ตัวเลขที่เป็นสาระสำคัญคือผลขาดทุนจากการจำนำข้าวเนี่ยนะครับไม่ตรงกัน นะครับแล้วสำคัญก็คือว่าเอกสารนี้ก็ปรากฏอยู่ทั่วไป นะครับ แต่ปปช.ก็ยังใช้เป็นหลักฐานอยู่นะฮะทั้งที่ข้อเท็จจริงไม่ตรงกันที่จะนำมา ใช้ประกอบการพิจารณาได้ จึงน่าตั้งข้อสังเกตได้ว่าเป็นเอกสารหลักฐานที่เป็นข้อเท็จจริง แบบมั่วหรือเปล่า นะครับเพราะใช้หลักฐานตัวเลขเนี่ยนะครับเอกสารราชการสองอันเนี่ยไม่ตรงกันนะครับห้า เกิดการเปรียบเทียบอย่างชัดเจนนะครับระหว่างคดีของท่านนายกยิ่งลักษณ์กับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะฮะ เป็นเรื่องของความมีอคติและสองมาตรฐาน นะฮะ โดยเห็นได้ชัดจากกระบวนการตรวจสอบของปปช.ที่ล่าช้าทั้งที่ของคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ดี เอส ไอ สรุปแล้ว นะครับแล้วก็ส่งเรื่อง มาตั้งแต่มิถุนาสามห้า แต่ปปช.กลับนิ่งเฉยนะครับ แล้วก็ไม่ยอมที่จะชี้มูลความผิด นะครับทั้งที่ผลขาดทุนของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็มีประมาณร่วมแสนกว่าล้าน แล้วตัวเลขแสนกว่าล้านเนี่ยก็อยู่ในตัวเลขของสี่สิบเก้าแผ่นที่คุณสุภาสรุปไว้ด้วย นะครับ หก การตั้งข้อสังเกต ต่อมาว่าปปชเนี่ยเพิ่งส่งเอกสารเพิ่มเติม จากจำนวน สี่สิบเก้า แผ่นให้ทนายความของท่านนายกคือ ทนายบัญชาเนี่ยนะฮะ มีอยู่ สองร้อยแปดสิบ หน้า ให้มาเมื่อ ยี่สิบหก มีนา ที่ผ่านมาไม่กี่วัน ในเอกสาร สองร้อยแปดสิบ หน้าเนี่ยนะครับ เป็นรายงานของ เอ่อการกล่าวหาข้อมูลโครงการรับจำนำข้าว ส่วนใหญ่เกิดขึ้นก่อนที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์จะเข้ารับตำแหน่ง นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างนอกจากชาร์ตเนี่ยนะฮะผมจะให้ดู รายงานที่เป็นหนังสือที่ส่งให้นะครับมีเซ็นโดยเจ้าหน้าที่ปปชนะครับลงวันที่ ยี่สิบหก เจ้าหน้าที่จพงเจ้าพนักงานเนี่ยนะปราบปรามการทุจริตชำนาญการ ยี่สิบหก มีนาห้าเจ็ด รายงานคุณนิพนธ์กับคุณจิตรกร เอกสารนี่ปีห้า ของปีห้าหนึ่งห้าสอง แล้วส่งให้ท่านนายกเพื่ออะไร จะไปแก้ข้อกล่าวหาอย่างไร นะครับและที่สำคัญเนี่ยนะฮะอ้างถึงเนี่ยหลังสุดเนี่ยนะครับในหนังสือหน้าท้ายๆอ้างถึงมติ นะครับคณะรัฐมนตรี ที่เกี่ยวข้อง นะครับ ในหน้าที่ เอกสารหน้าท้ายมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่แปดมีนาห้าสี่ คุณอภิสิทธิ์ยังเป็นนายกยังไม่ยุบสภานะ เราเลือกตั้งสามกรกฎาคมห้าสี่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ยมารับตำแหน่งนะฮะห้า นะโปรดเกล้าวันที่ห้าสิงหาห้าสี่ เอกสารอย่างนี้ ให้ไปแก้ข้อกล่าวหายังไงนะต้องถามคุณวิชามหาคุณนะครับ ต่อไป นะครับจากกรณีต่างๆเนี่ยครับก็เชื่อโดยนะได้ว่าปปชเนี่ยมีธงใช่หรือไม่ นะครับเพราะนอกจากเอกสารเล่มนี้เอกสารที่เกี่ยวข้องในในสองร้อยแปดสิบแผ่นเนี่ยเป็นเอกสารสตงที่ปีเก่าหมดเลย นะครับสี่ฉบับเนี่ยสามฉบับแรกอ้างถึงโครงการข้าวก่อนท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เข้ารับตำแหน่งด้วยซ้ำไป นะครับเมื่อปปชมีธงให้ฟันมาตั้งแต่แรกนะครับเพิ่งเป็นคำถามนี่ต้องตั้งถามเลยว่า โดยเฉพาะท่านวิจารณ์ว่าใช่หรือไม่ นะฮะเพราะข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะครับเอกสารหนึ่งไม่สมบูรณ์สองคำร้องเนี่ยไม่ใช่ผู้ร้องไม่ชอบเอกสารประกอบยังไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่จะกล่าวหากับผู้ถูกกล่าวหาอีกนะครับแต่ถามว่า นะครับปปชจะรีบชี้มูลแล้วส่งให้วุฒิสภาถอดถอนโดยเร็วต่อไปเนี่ยก็ต้องถือว่าปปชทั้งเก้าเนี่ยกล้าเสี่ยงตายทำเรื่องผิดๆอย่างนี้แทนใครหรือไม่ นะอย่างไรก็ตามก็อยากจะเรียนต่อว่าก็ควรจะคำนึงถึงกรณีอย่างเช่นกรณีพลเอกสนธิที่เคยเป็นแกนนำเมื่อปีสี่เก้าให้ดีนะครับผลสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็น่าจะท่องคำว่าเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลซึ่งขุนพลก็อาจจะหมายถึงพลเอกสนธิได้แต่ครั้งนี้เปลี่ยนสักนิดหนึ่งว่า เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าปปชหรือเปล่านะครับเพราะคนที่อยู่เบื้องหลังนี่มีพฤติกรรมเช่นนี้มาตลอดหรือไม่นะครับก็ด้วยความเป็น ห่วงใหญ่นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราดูต่อเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าต้นทางของเรื่องต่างๆมีความไม่โปร่งใส ไม่สามารถตอบคำถามสังคมที่คลางแคลงอยู่เสมอในหลายๆเรื่อง นะครับ ว่าทำไมเป็นเช่นนั้น เช่น ทำไมกรรมการปปช ปัจจุบันที่เหลืออยู่เนี่ยนะฮะหกคน บวกกับสามคนที่รับโปรดเกล้าหกคนเนี่ยไม่ได้รับโปรดเกล้า นะครับในการรับตำแหน่งซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญของประเทศนะฮะกรรมการปปช ทั้งๆที่ตำแหน่งสำคัญเนี่ยย่อมเป็นนะตำแหน่งที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีทั้งต่อตัวเองและครอบครัวนะครับ สอง มีหลักฐานสำคัญเนี่ยนะครับที่เป็นข้อเท็จจริงนะตรวจสอบได้นะครับว่า คุณวิชามหาคุณเนี่ยนะครับ เคย ถูกลงโทษด้วยคำสั่งของกระทรวงยุติธรรม นะครับคำสั่งที่หนึ่งห้าศูนย์ทับปีสามห้า แล้วก็มีคำสั่งแก้ไขในหนึ่งเจ็ดหก ทับสามห้าเหมือนกัน แต่ยังมีโทษติดตัวคือโทษงดบำเหน็จความชอบ ซึ่งโทษดังกล่าวเป็นกระแส นะเป็นพระราชกระแสคือกระแสพระราชดำรัสนะครับอันนี้เป็นหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในคำสั่งที่หนึ่งเจ็ดหกทับสองห้าสามห้าซึ่งเป็นเอกสารที่อ้างอิงอยู่ในหนังสือกระทรวงยุติธรรมร้อยปีนะครับวารสารดังกล่าวนะครับก็สามารถไปติดตามดูได้ นะครับเมื่อเมื่อ คุณวิชาเนี่ยนะครับถ้าดูจากเอกสารหนึ่งเจ็ดหกทับสามห้าเนี่ยนะครับยังมีโทษงดบำเหน็จความชอบอันนี้เป็นเหตุ ที่แท้จริงที่ฮะทำให้ คณะปฏิวัติปีสี่เก้าไม่สามารถนะครับจะนำแต่งตั้งเพื่อมีการโปรดเกล้าแต่งตั้งได้ใช่หรือไม่ นะครับเพราะไปนะครับบางอาจเลือกเอาคนที่น่าจะมีประวัติ นะครับขัดต่อกฎหมายปปชปีสี่สอง นะครับอย่างกรณีของ คุณวิชานะครับ เข้ามาหรือเปล่าอันนี้ใช่ไหมที่ทำให้โปรดเกล้าไม่ได้ นะครับทั้งทั้งที่นะครับถ้าใครดูคำสั่งดังกล่าวเนี่ยนะครับ แล้วมาดูคำสั่งคณะปฏิวัติคือคปคฉบับที่สิบเก้าแก้ไขโดยสามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ ประกาศในราชกิจจานะครับวันที่สามตุลาสี่เก้าหลัง รัฐธรรมนูญชั่วคราว สี่เก้า ประกาศในราชกิจจาแล้วคือรัฐธรรมนูญเนี่ย ให้ไว้วันที่หนึ่งประกาศราชกิจจาวันที่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการแต่งตั้งถอดถอนปปชหรือตำแหน่งต่างๆจะต้องมีการรับสนองเช่นประธานองคมนตรีประธานสนชอะไรนี้มีครบหมดและคำสั่งคปคเนี่ยบอกว่าให้กฎหมายปปชเนี่ยดำรงอยู่ต่อไปมีผลใช้บังคับต่อไปดังนั้นเนี่ยกระบวนการของปปชทั้งเก้าคนต้องโปรดเกล้าแต่งตั้งก่อนแล้วก็นับวันที่ดำรงตำแหน่งไปเก้าปีอันนี้ก็ดูได้ในมาตรา แปด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยนะครับที่กฎหมายปปชนะครับนอกจากนี้ยังมีกรรมการที่สำคัญอีกท่านหนึ่งก็คือตัวของคุณภักดี นะครับซึ่งก็ปรากฏชัดเป็นหลักฐานของวุฒิสภาเองวันนี้วุฒิสภาจะไปทำเรื่องถอดถอนแต่จะลืมเรื่องคุณภักดีได้อย่างไร นะฮะเพราะคุณภักดีเนี่ยปรากฏหลักฐานว่าขาด ความ ขาดคุณสมบัติที่จะเป็นกรรมการปปชมาตั้งแต่ต้น แล้วเป็นคำสั่งที่บังคับไว้ในคำสั่งที่คปคฉบับที่สิบเก้าด้วยว่า กรรมการ อย่างคุณภักดีเนี่ยจะต้องไปลาออกจาก กรรมการบริษัทที่เคยเป็นอยู่นะครับขององค์การเภสัชเนี่ยแต่คุณภักดีเนี่ยไม่ได้ลาออกอยู่บริษัทหนึ่งและเป็นบริษัทที่ทำมาค้าขายหากำไรด้วย นะครับอันนี้เนี่ยปปชเองก็รู้ดี ผมทำหนังสือถึงปปชหลายครั้งเพื่อให้ทราบเพื่อให้เป็นหลักฐานบันทึกนะครับแต่ก็ยังกล้าที่จะนะปฏิบัติหน้าที่กันอยู่และยินยอมให้มีการปฏิบัติหน้าที่อยู่ นะทั้งๆที่รู้ว่าถ้าทุกคดีที่มี คุณภักดีเนี่ยอยู่ด้วยนะครับร่วมสังฆกรรมด้วยนะอาจจะไม่ชอบและอาจจะถูกร้องให้เป็นโมฆะมา ตามหลังมาได้แล้วก็จะย้อนหลังตั้งแต่ยี่สิบสองกันยายนสี่เก้าด้วยซ้ำไป นะครับสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นกรณีที่ปปชคณะกรรมการปปชไม่ตอบคำถามต่อสังคม นะฮะแล้วก็ ไม่กล้าที่จะบอกว่าทำไมจึงกล้าลงมือดำเนินการเรื่องต่างๆในลักษณะเช่นนี้อย่างกรณีจำนำข้าวเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากคณะกรรมการปปช กล้าที่จะชี้มูลความผิดนะฮะ กรณีข้าวอย่างเลือดเย็นต่อไปคณะกรรมการปปชทุกคนก็ย่อมพร้อม นะครับต้องพร้อมที่จะรอดาบนั้นคืนสนองอย่างโครงของศรีปาก เพราะพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย คงยอมไม่ได้และจะยอมไม่ได้ที่จะเกิด ยอมให้เกิดเรื่องที่อยุติธรรม บนผืนแผ่นดินนี้ ต่อไปอย่างแน่นอนนะครับถึงวันนั้น มือที่มองไม่เห็น ก็คงไม่สามารถจะช่วยอะไรใครได้ต้องบอกไว้ก่อนว่า นะครับฝากบอกได้เลยว่าตัวใครตัวมันครับ